เขามีเงินได้สุทธินะคะที่ 453,930 บาท ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไปแล้วนะคะ 25,540 บาท อยากทราบว่าวิชาคะ
คุณครูครับ ข้อนี้ทำไปแล้วหรือเปล่าครับ
เราทำข้อ3ไปแล้วเหรอไม่ใช่เราทำข้อถึงข้อ2เหรอ
ข้อสามทำไปแล้วครับ
ข้อสามทำแล้วฮะ
เราทำถึงข้อ3ใช่ไหม
ใช่ฮะต้องขึ้นข้อสี่
อ๋อต้องขึ้นข้อ4โอเคต้องขึ้นข้อ4เนาะ ต่อไปนะคะข้อที่4เดี๋ยวนะ ข้อที่4บอกว่าอารยานะคะเป็นข้าราชการนะเหมือนเดิมเลยบอกว่ามีเงินได้สุทธินะคะปีหนึ่งเขาได้ 699,000 บาท ถูกหักภาษีไปแล้ว 43,500 บาท อยากทราบว่าอารยาต้องชำระเพิ่มเติมหรือว่าขอคืนภาษีที่ชำระเกินไว้เท่าไหร่นะคะก็คือถ้าเราคิดภาษีออกมาแล้วเนี่ยนะคะมาเทียบ กับภาษีที่ถูกหักไปนะคะ แล้วถ้าภาษีที่เราต้องจ่ายจริงๆเนี่ยนะคะ มันเกิน 40,000นะคะมันเกินจริงๆเราต้องจ่าย 60,000 กว่านะ จริงๆเราต้องจ่ายสัก 60,000 เราก็ต้องไปจ่ายเพิ่มเพราะว่าเขาหักไปไม่ถึง นะคะเขาหักไปยังไม่ครบตามที่เราควรจะจ่ายเราก็ไปจ่ายเพิ่มซะ นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องจ่ายแค่ 40,000 ถ้วนนะครูสมมตินะเราต้องจ่ายแค่ 40,000 นะครูแล้วเขาหักเราไปตั้ง 43,000 บาทเราก็ไปขอคืนได้ นะคะไปขอคืน 3,500 นะคะ อันนี้คือวิธีการ เช็คว่าจะต้องไปขอคืนหรือจะต้องไปจ่ายเพิ่มนะคะก็เทียบกันเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องหาก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องโดน นะคะหักภาษีเท่าไหร่นะคะเราจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ นะคะเขามีเงินได้สุทธิเท่านี้นะคะทีนี้ อย่างที่บอกคือมันอยู่เกินอะไรอ่ะมันอยู่เกินขั้นไหนมาเดี๋ยวไปดูสิ มันอยู่เกินขั้นไหนมาคำว่า600,000 กว่าบาทมันอยู่เกินขั้นไหนมา
เกินขั้นสามมาครับ
มันเกินขั้น 3 เนาะก็คือมันอยู่ขั้นที่4เนาะมัน600,000เท่าไหร่นะลูก600,000เท่าไหร่คะ
สามครับ
690,900
690,900
690,900นะมันอยู่ขั้นที่4ทีนี้เราก็ไปดูว่าอ๋อมันเกินขั้นที่3มานะคะมันเกินขั้นที่3มาเพราะฉะนั้นขั้นที่3ไม่เสียเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดส่วนนั้นเพราะเขาคำนวณให้เราอยู่แล้ว ขั้นที่3มันเสียอยู่เท่าไหร่คะ
เสียอยู่ 27,500
27,500 ครับ
นะคะอยู่เท่านี้นะคะ 27,500 บาทก็คือ500,000แรกของเรานะคะ500,000 500,000นี่หมดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเหลืออยู่เท่าไหร่เราก็ค่อยว่ากันเนาะ ต่อไป ตั้งแต่นะคะ1 บาทนะคะรายได้นะตั้งแต่1 บาทจนถึง500,000นะคะอันนี้คือสะสมให้แล้วนะเขาคิดสะสมให้แล้วนะคะไม่ต้องไปคำนวณนะ ตั้งแต่1 บาทจนถึง500,000เนี่ยนะคะเราจะเสียภาษี 20,000 เท่าไหร่นะลูก 27,500ใช่ไหม
310,000ถึง500,000หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ค่ะ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยนะคะเขาเป็นภาษีสะสม เข้าใจไหมลูกสะสมตั้งแต่1 บาทค่ะ ตั้งแต่1 บาทเราเสียศูนย์เราเสียไป0 บาทถูกไหมแล้วก็150,000ถึง300,000เราเสียไปอีก7,500นะคะ7,500เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ก็รวมกันนะคะ รวมกัน แล้วก็ขั้นที่สามก็คือ300,000ถึง50,000เนี่ยเราเสีย20,000แต่ว่าเรารวมตั้งแต่1 บาทจนถึง500,000เนี่ยนะคะ รวมทั้งหมดเลยนะคะ มันจะได้27,500 บาท โอเคไหมลูกพัทรพล
โอเคครับ
เรารวมทั้งหมดแล้วนะคะ เรารวมทั้งหมดตั้งแต่1 บาทจนถึงเนี่ยนะคะ เนี่ยมันคือภาษีสะสมนะคะ ภาษีสะสมคำว่าสะสมคือสะสมตั้งแต่1 บาท ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามันสะสมแล้วเราเอาตรงนี้ไปคิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปดูไอ้ตรงนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องไปดูขั้นก่อนหน้านั้นแล้ว เราดูขั้นนี้ได้เลยเพราะเขาสะสมให้เราแล้วนะคะนั้นก้อน500,000เราจะต้องเสีย27,500 บาท นะคะ เสียภาษี ทีนี้ ส่วนที่เกินมานะคะ ส่วนที่เกินมานะส่วนที่เกินมาที่นำมาคิดภาษีนะคะ ส่วนที่เกินมาก็คือเอาเงินรายได้ของเราก็คือ690,900นะคะ หัก ส่วนที่เราเสียภาษีไปแล้วนะคะ ส่วนที่เราเสียภาษีไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเหลือส่วนที่นำมาคิดภาษีในขั้นที่สี่คือกี่บาทคะลบกันสิเหลือเท่าไหร่
190,900ครับ
เหลือ190,900นะคะ นี่ ส่วนนี้แหละที่จะนำมาคิดภาษีนะคะเราก็บอกไว้นะคะ ว่าภาษีในขั้น510,000เอ้ยไม่ใช่501,000 บาทนะคะ ภาษี ขั้น500,000นะคะ1 บาทนะคะ จนถึงอ่ะครูใช้คำว่าถึงแล้วกันใช้คำว่าถึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนเครื่องหมายลบอ่ะถึง750,000ถูกไหมไปดูก่อนตาราง ถึง750,000นะคะ เสียภาษีเท่าไหร่คะขั้นนี้ อัตราภาษีร้อยละเท่าไหร่
ร้อยละ15ครับ
ร้อยละ15นะคะร้อยละ15เพราะฉะนั้นเราก็นำแค่ส่วนเกินตรงนี้นะคะ มาคิดอัตราร้อยละ15นะคะ เราไม่ต้องเอาทั้งหมดมาคิดนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเขานะ จะได้นะคะจะได้ เอาเงินส่วนเกินนะคะ จากขั้นที่สามเนี่ยนะคะ ของเรามันอยู่ขั้นที่สี่เนาะเราเอาแค่ส่วนที่มันเกินมานะคะ มาคูณกับร้อยละ15นะคะร้อยละ15ก็คือ15ส่วน100นั่นเอง นะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ยากค่ะ ตัดทอนได้เลย ตัดทอนแล้วก็คูณเนาะ จึ๊บ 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 จึ๊บนะคะ 1,909 คูณ 15ได้เท่าไหร่คะ ถ้าคิดเลขเลยก็ได้นะคะณตอนนี้เราต้อง เร็วนะคะเดี๋ยวหมดเวลาก่อน ได้เท่าไหร่ลูก1909 คูณ 15เท่ากับ 28,600 จ้ะ35เนาะ
20,000
แต่ว่าเราจ่ายภาษีแค่เท่านี้หรือเปล่า
ไม่ครับ
ต้องรวมอันที่เขาคำนวณให้ด้วย
ไม่นะคะต้องเอาไปรวมกับอะไรคะ
รวมกับอันเสียภาษี1 ถึง 5 แสนครับ
ถูกต้องค่ะรวมเสียภาษีนะคะก้อนแรกคือก้อน 500,000นะคะก็คือเราเสียไปแล้ว 27,500 มาบวกกับไอ้ก้อนที่มันเกินมานะคะก้อนแสนกว่าเนี่ยนะคะที่มันเกินมาเนี่ยอยู่ขั้นที่4เนี่ยนะคะเราต้องเสียภาษีเราคำนวณแล้วว่าเราต้องเสีย 28,635 บาท นะคะรวมกัน ได้ ตัวหลังได้35แน่นอน5บวก6เป็น11ทด1 7บวก8เป็น15ทด1 2บวก2เป็น เราต้องเสียภาษี 56,135 บาท นะคะ ถามว่า อารยาต้องไปชำระเพิ่มหรือว่าไปขอเงินคืน
ขอเงินคืนครับ
จริงเหรอ เราเสียตั้ง 50,000 กว่านะก็หักเราแค่เท่านี้เอง
ชำระเพิ่ม
ชำระเพิ่มครับ
เราต้องไปชำระเพิ่มนะลูก อันนี้ระวังครูหลอกนะข้อสอบเนี่ยครูก็จะหลอกโดยตัวเลขเดียวกันอันนึงครูจะหลอกว่าชำระเพิ่มอันนึงครูจะบอกว่าขอคืนแต่ว่าตัวเลขเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดีๆว่าเอ๊ะ เราจะต้องไปชำระเพิ่มหรือเปล่าก็หักเราไปเท่าไหร่นะคะแล้วเราต้องเสียจริงๆเท่าไหร่นะคะอันนี้เขาหักเราไปแค่ 43,000 แต่เราต้องเสียจริงๆอ่ะคือ 50,000 กว่าเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปชำระเพิ่มนะคะ แล้วก็บอกว่าชำระเพิ่มนะคะชำระเพิ่ม ชำระเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมเท่าไหร่นะคะอยากรู้ก็เอา มาหาส่วนต่างนะคะส่วนต่างของมันคำว่าส่วนต่างก็คือการลบกันนั่นเอง ลบกันนะคะ เหลือเท่าไหร่ ข้างหลังเหลือ35แน่นอน1ลบ5ไปยืมมาเป็น11 11ลบ5เหลือ6อันนี้โดนยืมแล้วเหลือ5เนาะ5ลบออก3เหลือ2 5ลบออก4เหลือ1แปลว่าเราจะต้องไปชำระภาษีเพิ่มเติมนะคะจำนวน 12,635 บาทนะคะแล้วก็ตอบตอบอันนี้ answer ก็ได้ answer นะคะอารยานะคะอารยา ต้องชำระภาษีเพิ่มเติมนะคะ 12,635 บาทค่ะเรียบร้อย